โอ้สุดจัดครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลิกงามยามดีครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวดอครับ ให้เพิ่นมาประเดิมให้ครับ เสียสุทัศน์จัดให้ เขาดอเขาดออีเตียครับที่ผมทายลงนี่แหละ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวสิทายเบิ่งครับบรรยากาศการทำงานตอนนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC เจ็ดสิบ พัดครับ ก็มีแต่งอยู่หลายอย่างอยู่ครับก็เป็นพวกข้อ แต่งข้อใหม่ก็เลยว่าเกี่ยวดันนะพวกข้อพวกซุ่ม เกี่ยวการดูดเข่าเข้าไปให้มันมาตรฐาน เข่าสิบ่เหียบ่ฟงออกมาประมาณนี้ครับ พวกตะแกรงพวกซุ่มนี่เขาก็ปูเป็นสแตนเลส อายุเพิ่นก็หลายปีแล้วคันนี้ก็น่าสิสามปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งไอ้หน้าให้บ่ใหญ่ครับ โยกหน้าโยกหลังในจักหน่อย เขายืนครับก็เกี่ยวง่ายเกี่ยวไวอยู่ บ่แม่นเขาล้ม มีลูกน้องครับเก็บขางขั้นแล้วก็มัดกระสอบ ประมาณสามคนครับครับสี่ถึงคนครับประมาณนี้ก็พอแล้ว ถ้าหลายๆกว่านี้ก็ลางเทื่อมันก็ เกะกะ โอ้ อ่านี่ครับ เป่าออกดีอยู่ทราบเพิ่นก็โอเคครับการเป่าออกเป่าหยังก็ มาตรฐาน บอกตะแกรงว่ายังเพิ่นก็แต่งใหม่เบิดครับปีนี้ ซ่อมแซมครับรถมันก็มีอายุ ต้องบำรุงไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นกระเพาะบ่แม่นแบบอุ้มครับ แบบเปิดกระสอบ เท่เรื่อยๆ ต้องใส่เทคนิคจักหน่อยครับ ให้หน้าให้หน่อย วนตามเจ เกี่ยวดันเกี่ยวดัน เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้าใกล้ ต้องโยกหลายบาทครับให้หน้าให้หน่อย ให้หน้าโบราณครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ทางที่ก็สิเป็นกระเพาะเขาเพิ่น พอมันใกล้สิเต็มก็มีเสียงสัญญาณส่งบอก อ่ะขึ้นไปขึ้นไปเทไปเปิดออกมา เอ่ออันนี้ก็จะตกแต่งครับนี่ให้มันเขาเอิ้นว่า ขี้เฟืองมันลงข้างต่อครับเพื่อบ่ให้เฟืองเสียหาย ยามหนักมาอัดมาหยังก็ง่ายขึ้นครับ ต้องถอยโยกครับ อันนี้ก็เกี่ยวกันอยู่ ไร่ละประมาณเจ็ดร้อยบาทครับ เป็นสากลครับเขตบริเวณอำเภอนาตาลโพไซเขมราฐประมาณ ทางอื่นก็อาจสิแพงกว่านี้หรือว่าถูกกว่านี้ก็แล้วแต่ครับขึ้นอยู่กับงานความยากความง่ายนำ ช่วงนี้ก็งานยังบ่ทันหลายครับเพราะว่าเขาดอกำลังเริ่มสุกกัน ส่วนมากก็สิเป็นเขาใหญ่หลายกว่าครับ คือติดกันนี่ครับกับบ่ทันสอดทันหยังอยู่ยังเขียวอยู่ เขาเอิ้นว่าเขาใหญ่ครับ ปลาก็บ่ได้แต่งครับตัวนี้ กินธรรมดาบ่ได้กินหลายเกินไป อ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ ตอนนี้ได้สี่ไฮ่แล้วครับ สี่ไฮ่แล้วข้าวเดียวจวดจาดให้น้อยๆครับ ก็ถือว่าโอเคครับข้าวปีนี้งามดีอยู่ โอ้ถ่ายกันนี่ก็งามเหมือนกันเว้ย ความกว้างของปากบ่ได้แต่งครับท่านนี่ กินไปเรื่อยๆครับ อ่ะก็มีคนงาน เก็บไปเรื่อยๆ เก็บรายละเอียดข้างขั้นนิดหน่อยครับ เพื่อความเรียบร้อย อ้าว แล้วไปอีกให้หนึ่ง เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อีกได้ครึ่งหนึงแล้วครับสิบ่ได้เกี่ยวเบิดครับบ่มีหมองตาก เกี่ยวประมาณสองไร่ จงไว้นำ สภาพยังแจ๋วครับรถคันนี้เจ้าของเพิ่นรักษารถดีแห้งครับ รถสามปี สามหรือสี่ปีแล้วครับรถคันนี้ ทั้งขางทั้งหยังครับยังคือเก่าหมดเลย อ้าว ไอ้นี่จบแล้วครับมานี่
สองล้านกว่าเลย
ฮะ
สองล้านกว่า
โอ้ สุดจัดครับพี่น้องโอ้ อ้าวเก็บรอบสุดท้ายครับมานี่ เบิร์ดไฮนี่ครับ โอ้เรียบร้อย อ้าว บีบแกแน่บีบแกแน่ บีบแกแน่เป๊กเป๊ก อ้าวเรียบร้อยครับ ผมนี้กับเจ้าไว้เท่านี้ก่อนครับที่ไปแบกเขาก่อนบัดนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด นะ เดี๋ยวจะผมบอกกันใหม่อีกครับคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ